สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง มาเน้อ Analysis แล้วนะครับ วันนี้จะมาพานะครับเพื่อนๆผู้ชมนะครับมาเปลี่ยนแบตนาฬิกาสมาร์ทวอทนะครับ อันนี้เป็นตัว Amazfit GTR 47mm นะครับ ก็คือวัดจากขนาดหน้าปัดเนาะก็ใช้งานมาหลายปีซื้อมือ 2 มาด้วยนะครับ <laughs> ก็คุ้มแล้วครับ ตอนนี้แบตมันหมดนะครับ อาการมันก็จะ บูตแล้วก็ติดแล้วก็ดับนะครับ ชาร์จแบตก็เปิดมาแป๊บหนึ่งนะครับ แบบนี้ครับ บางทีก็ไม่ขึ้นหน้าจอนะครับ แล้วก็ดับไปนะครับ เนื่องจาก แรงดันแบตเตอรี่เนี่ยต่ำเกินไปนะครับ วันนี้ผมก็ ไปหามานะครับ ก็หาตัวแบตเตอรี่ที่ใกล้เคียงนะครับ ก็ ทำการทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มแกะ ตัวเครื่องมันเนาะ เนี่ยผมก็จะเตรียมแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ พวกแปรงปัดต่างๆนะครับมานะครับก็ฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ล้างความสะอาดพวก คราบฝุ่นหรือคราบเหงื่อใครที่ติดนะครับกับตัวเรือนของนาฬิกาเนาะเพื่อความสะอาดก่อนที่เราจะแกะเข้าไปดูวงจรด้านในนะครับ เพื่อจะดูว่าตัวแบตเตอรี่ของมันเนี่ย มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยสำคัญมากครับตัว dimension ของมันเนาะก็คือความกว้างความยาวแล้วก็ความหนาของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับนี่ผมก็ทำการแกะมานะครับ ก็เป็นไขควงแฉกนะครับไขควงแฉก ธรรมดานะครับเล็กๆเนาะแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าแบตเตอรี่ด้านในเนี่ยเป็นยังไงก็ต้องค่อยๆนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยแกะเนาะพวกสายแพรต่างๆเนี่ยมันติดอยู่นะครับ ก็ต้องค่อยๆงัดดูนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนแกะเนี่ยเราต้องหาอะไรมาใส่น็อตมันไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากน็อตมันเนี่ยตัวเล็กมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะแกะออกมานะครับ ก็แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเรามีความ รู้เรื่องของพื้นฐานช่างเนี่ยมันก็จะไม่ยากนะครับ ส่วนใหญ่แบตเตอรี่เนี่ยมี2ขั้วอยู่แล้วนี่ครับนี่คือก้อนแบตเตอรี่ของมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนซูกัสนะครับเหมือนลูกอมซูกัสนั่นเองแบนๆนะครับแบนๆเนาะ มีอยู่2ขั้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีวงจร charger มันอยู่นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ มีสายแพรที่คอยควบคุมอยู่แล้วก็ BMS นะครับ ตัวที่คอยจัดการนะครับ การชาร์จของแบตเตอรี่ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้เราจำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ นี่ครับได้แบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บ ชิ้นส่วนของมันนะครับ เอาไว้เนาะ โอเค ทีนี้เราก็แกะออกมาแล้วได้แล้วนะครับ แบตเตอรี่ นะครับ ก็หลุดออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงจรด้านในของเขานะครับว่า มีตัว CPU กับตัว วงจรเนี่ยมีมอเตอร์สั่นอะไรวะเนี่ยอยู่ตัวเล็กมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่เราก็จะหาเจ้าเวอร์เนียนะครับมาวัดอันนี้ก็จะเป็นเวอร์เนียแบบพลาสติกธรรมดานะครับก็พอใช้งานได้นะครับก็ซื้อมา20 บาทนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ ขนาดความกว้าง ความยาวก็ประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีความหนาที่5มิลลิเมตรนะครับหรือว่า 0.5 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ โอเคพอได้ขนาดแล้วเราก็ไปหาครับยุคนี้ยุคออนไลน์นะครับแล้วก็ไปหา แบตเตอรี่ออนไลน์นะครับผมก็ทำการสั่งมารวดเร็วมากเลยครับนี่ปั๊บเข้าให้ครับแกะเลยนะครับ ก็ได้ขนาดเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่า มันไม่มีวงจร BMS ให้เราก็ต้องมีความ รู้นิดหนึ่งนะครับมีความพื้นฐานนิดนึงว่าเราจะต้องเอา BMS เดิมของ ตัวนาฬิกาเนี่ยมาเปลี่ยนใส่นะนี่เห็นไหมครับก้อนเท่ากัน เปียบเลยเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าค่าต่างๆอาจจะแตกต่างกันไปนิดนึงแต่ก็พอใช้งานแทนกันได้นะครับ นี่ BMS มันอยู่ตรงนี้ครับเล็กๆเนี่ยวงจรเล็กๆก็คือวงจรควบคุมการชาร์จนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะแกะมาเนาะแล้วก็ขั้วมันก็จะมีแค่2ขั้วครับขั้วบวกกับขั้วลบแล้วก็จะนำมาบัดกรีนะครับแทนเข้าไปที่เดิมนะครับ ทีนี้ผมก็วัดดูนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีวงจร BMS อยู่นะครับจากของเดิมเราต้องทำการย้ายมาใส่แบตเตอรี่ลูกใหม่นั่นเองนะครับก็ต้อง แกะนะครับด้วยความระมัดระวังนะครับเนื่องจาก ตัว โลหะตัวนำเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเพลทบางๆนะครับเป็นโลหะแผ่นบางๆนะครับ แผ่นสแตนเลสเนาะก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับถ้ามันขาดมันฉีกไปไม่ได้ขนาดเนี่ยก็จะทำการเอาไปต่อกับตัว BMS วงจรเนี่ย ยากนะครับแล้วก็จะ ต้องมีความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้า ใครอยากเปลี่ยนหรือว่าไม่อยากนี่เองนะครับก็สามารถส่งมาที่ มาเน้อ Analysis ได้นะครับผมก็จะ ช่วยจัดการให้ได้นะครับแต่ก็แน่นอนครับก็ต้องมีในเรื่องของค่า เรียกว่าค่าขนมนิดหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้ เราก็มาดูนะครับผมจะนำ มัลติมิเตอร์ดิจิตอลนะครับมาวัดแรงดันดูนะครับ อันนี้เป็นลูกใหม่นะครับมีแรงดันอยู่ 3.9 โวลต์นะครับ 3.9 โวลต์ ผมก็จะตัดแผ่นเดิมที่เขาให้มาออกไปก่อนนะครับมันมีขั้วมาให้นะครับซึ่งมันไม่ได้ใช้ใน ตัวใหม่เนาะนะครับวัดได้ 3.9 โวลต์นะครับก็มาตรฐานแรงดันทั่วไปนะครับวัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ปกติมันก็มีขั้วให้อยู่แล้วนะครับนี่วงจร BMS นะครับ ยังไงก็อยู่กับไฟ 5 โวลต์นะครับและตัวชาร์จก็ 5 โวลต์จากอะแดปเตอร์โทรศัพท์ทั่วไปเนาะนะครับ นี้ผมก็จะเริ่มบัดกรี BMS แล้วนะครับ ตัวนี้ข้อสำคัญก็คือเมื่อเราบัดกรีวงจร BMS เข้าไปแล้วเนี่ย ต้องอย่าให้ขนาดมันไปใหญ่เกินของเดิมนะครับ ต้องระมัดระวังข้อนี้ด้วยนะครับ เราจะต้องพับแผ่นโลหะให้มันพอดีนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งขั้วเนี่ยอย่าผิดเด็ดขาดนะครับ ผิดปุ๊บวงจร BMS ช็อตเลยนะครับ พังเลยนะครับ จบเกมเลยนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังในข้อนี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญตำแหน่งการวาง ขั้วสายแพรเนี่ยต้องเหมือนเดิมนะครับ เวลาเราเอาไปใส่ในตัว นาฬิกาแล้วเนี่ยมันจะต้องพอดีกับตำแหน่งเดิมนะครับ อันนี้ สำคัญมากๆเลยนะครับ เอาละครับ อุปกรณ์มาแล้วครับ หัวแรงนะครับ ตะกั่วบัดกรีนะครับ ก็จะทำการไล่ตะกั่วเข้าไปที่ขั้วทั้งสองขั้วก่อนนะครับ ทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะ ไม่ต้องใส่มากนะครับ เดี๋ยวใส่มากมันอาจจะไปโดนใส่วงจรนะครับ ทีนี้ก็ผมก็จะไปไล่ที่วงจร BMS ด้านล่างนะครับ เล็กๆนะครับ จิ้มจิ้มเข้าไปนี่ ก็เดี๋ยวก็กลับขึ้นมานะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าสลับขั้วเด็ดขาดนะครับ ถ้าสลับขั้วนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ นี้ผมก็จะทำการบัดกรีเข้าไปนะครับ ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ ให้มัน ติดนะครับ แล้วก็ เทปนะครับ ในการที่เราจะพันปิดด้วยนะครับเราก็ต้องเตรียมไว้นะครับ ผมก็จะใช้ของเดิมนะครับ ผมแกะแล้วก็เอาแปะไว้ที่ตำแหน่ง ข้างๆนะครับ เพื่อที่จะนำกลับมาใช้อีกครั้งนะครับ เพื่อป้องกัน ขั้วของมันนะครับ จะพลาดไปโดนวงจรอื่นๆ ถ้าเกิดทำให้เกิดการช็อตแล้วก็เกิดความเสียหายกับนาฬิกาได้นะครับ นี่ก็จะบัดกรีครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะแปะเทปเดิมเข้าไปนะครับ แล้วก็จะทำการพับ นะครับ ผมก็ต้องนำมาวัดก่อนนะครับ ว่ามันได้ตำแหน่งเดิมหรือยัง สามารถ ยัดใส่เข้าไปได้ เหมือนเดิมไหมนะครับ ตำแหน่งสายแพรนะครับ ที่สำคัญมาก อย่าไปพับสายแพรเด็ดขาดนะครับ สายแพรขาดก็จบนะครับ อะไรหายากมากนะครับ นี่ครับ ก็พยายามพับนะครับ ก็จะต้องใช้ความประณีตนิดนึงนะครับ ต้องละเอียดนะครับ เพราะมันเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กเนาะ นะครับ พวกนาฬิกาพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ มันมีขนาดเล็ก นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะ ย้ำเสมอนะครับ เรื่องขั้วนะครับ นี้ก็จะมาวัดดูอีกทีนึงนะครับ ว่าขนาดเท่าเดิมไหมนะครับพอได้ขนาดเท่าเดิมแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ที่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ประกอบนะครับ สายแพเข้าไปนะครับ ก็พอเราใส่สายแพเข้าไปปุ๊บเนี่ยวงจรจะเริ่มทำงานทันทีนะครับ อันนี้ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนี่ครับผมก็เปิดเครื่องนะครับมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ชาร์จไฟนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็จับใส่เลยนี่ครับมาแล้วครับ วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไปเนี่ยเวลามาแล้วนะครับ เป็นคนมีเวลาแล้วนะครับ จากคนที่ไม่มีเวลานะครับ มีนาฬิกาแบตหมดนะครับ ก็เปลี่ยนแบตให้กับเขาเสร็จปั๊บทดลองเสร็จก็ จะเริ่มประกอบกลับแล้วนะครับ นี่ก็ใส่ตำแหน่งเดิมนะครับ มีกาวจริงๆมันจะมีกาวตัวติดเหมือนกาวติดหน้าจอมือถือนะครับ แต่ว่า ผม ไม่ได้เตรียมไว้นะครับที่ต้องขอไปด้วยผมจะใช้เป็นกาวหมักฝรั่งแทนนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านในนี้นะครับไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนมากว่ามันก็จะแน่นไปด้วยอุปกรณ์อื่นเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็มีชิวกันน้ำอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเนาะ ผมก็ประกอบนะครับตัวประกบ ตัวประกับสายแพรนะครับ เพื่อไม่ให้สายแพรมันหลุดเนาะก็จะเป็นโลหะ ประกบไว้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ก็ สรุปก็น็อตประมาณ 6 ตัวนะครับน็อตด้านใน2นะครับ แล้วก็ น็อตปิดฝาอีก 4 ตัวนะครับ นี่ ก็ผมใช้กาวหมากฝรั่งนะครับ เพื่อให้มันแน่นไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยนะครับ ทนต่อความร้อนในระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะครับ ตัวนาฬิกาพวกนี้นะไม่ได้ทำงานอะไรมากเนาะนอกจากเวลาเราใช้วิ่งแล้วก็ต่อกับ GPS นั่นเองนะครับ ก็ดูตำแหน่งนิดนึงนะครับ อย่าไปพับโดนสายแพรเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันสายแพรเนี่ยมันจะต่อกับเซ็นเซอร์ด้วยนะครับนะเดนเซ็นเซอร์พวกอัตราการเต้นหัวใจต่างๆนะครับ ของพวกนาฬิกาสมาร์ทวอทช์พวกนี้เนาะก็ประกอบครับใส่น็อต4ตัวนะครับ เรียบร้อย มาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะคืนชีพแล้วครับ เจ้านาฬิกา Amazfit นะครับ Gtr47mm นะครับนี่ใช้งานมาหลายปีคุ้มนะครับ ซื้อมือ2มาด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เช็ดเช็ดเช็ดนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ไหนลองชาร์จดิมาแล้วครับนี่ครับเสียบสายชาร์จขึ้นปุ๊บเดี๋ยวดูว่าชาร์จเข้าไหมนะครับ ถ้าชาร์จเข้าก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับลืมเสียบอะแดปเตอร์หรือเปล่าลองเช็คนิดนึงครับ ตำแหน่งอาจจะไม่ตรงนะครับ เช็คมาแล้วครับอะแดปเตอร์ไม่แน่นครับนี่ถ้าเวลามันชาร์จมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูปสีเขียวแล้วก็มีสัญลักษณ์ชาร์จขึ้นนะครับ พอมันเต็มเนี่ยครับแบตมันยังไม่เต็มมีประมาณสัก 10% เนาะถ้ามันเต็มสีเขียวก็จะเป็นรูปวงกลมเต็มนะครับ นี่ก็กลับมาใช้งานแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับ เรื่องราวดีๆนะครับที่นำมาฝากนะครับสำหรับ มาเน้อ Analysis นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ให้กำลังใจสวัสดีครับ